pasulol ลงคลิปแล้วยาฮู โทษทีดีใจไปหน่อย ก็คลิปนี้ครับไปดูกันได้ แล้วที่มาของคลิปนี้คือมันมีหัวข้อหนึ่งที่ผมอยากทำมาก เป็นหัวข้อเกี่ยวกับรามเกียรติ์คืออยากทำคลิปมาก แต่มันหาจังหวะลงไม่ได้ดิแล้วพอ pasulol ลงคลิปปุ๊บไหนๆก็ไหนๆทำเลยแล้วกัน กับตัวละครที่เก่งที่สุดในรามเกียรติ์เก่งกว่าพระราม เก่งกว่าหนุมาน เก่งกว่าทศกัณฐ์เก่งจนโกง โกงจนโดนตัดบท กับพาลี โดยพาลีเป็นพญาวานร มีกายสีเขียว เป็นบุตรของพระอินทร์กับนางการอาจนา เป็นลูกชู้ และเป็นผู้ปกครองเมืองขีดขิน มีน้องต่างบิดาอย่างสุครีพ และเป็นน้าของหนุมานด้วย ก็ตามที่บอกไปครับ นี่คือตัวละครที่โกงที่สุดในรามเกียรติ์แล้วล่ะ เพราะนี่คือตัวละครที่สามารถชนะทศกัณฐ์ได้ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 ในขณะที่ทศกัณฐ์กำลังพานางมณโฑกลับไปกรุงลงกา ก็ได้เหาะผ่านเมืองขีดขินพอดี แล้วพาลีมาเห็นก็แบบ เฮ้ย ยักษ์บินข้ามเมืองกูเหรอ เหิมเกริมเกินไปแล้ว ก็เลยไปสู้กับทศกัณฐ์แล้วก็ชนะมา แล้วก็ทำการ NTR นางมณโฑมาจากทศกัณฐ์คือนอกจากจะสู้แพ้แล้วยังโดนขโมยเมียอีก โอ้โห เศร้าจริง และในเหตุการณ์นี้องคตก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ ครั้งที่ 2 ในครั้งนี้ทศกัณฐ์ได้แปลงกายเป็นปูยักษ์ เพื่อหมายจะสังหารองคตในพิธีส่งน้ำแต่ก็โดนพาลีขัดจังหวะแล้วก็ได้สู้กันแล้วก็แพ้ไป หลังจากนั้นทศกัณฐ์ได้โดนจับมัด และกลายเป็นของเล่นขององคตนาน 7 วัน แอบสงสารทศกัณฐ์เหมือนกันนะเนี่ย ครั้งที่ 3 ทศกัณฐ์ได้ทำพิธีชุบหอกกบิลพัทพร้อมทั้งทำพิธีเผารูปเทวดาทำให้เหล่าเทวดารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมาก พระอิศวรจึงส่งพาลีไปขัดขวางพิธี แล้วก็ได้สู้กับทศกัณฐ์แน่นอนว่าชนะและทำลายพิธีได้สำเร็จ เห็นไหมล่ะแม่งโกงแค่ไหน คือสู้กับ last boss 3 ครั้ง ชนะ 3 ครั้งเลย และถ้าถามว่าทำไมพาลีมันโกงได้ขนาดนั้น ด้วยความที่เป็นครึ่งเทพอ่ะ มันก็เก่งอยู่แล้วอ่ะ และยิ่งได้พรจากพระอิศวรอีกอ่ะ ทีเนี้ยใครสู้ก็แพ้ครับ ด้วยความดีจากการช่วยเหลือดันเขาพระสุเมรุจนตรง พระอิศวรจึงประทานพรให้พาลี ซึ่งเป็นพรที่โคตรโกง โกงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โดยพรนี้จะทำให้ทุกครั้งที่พาลีต่อสู้ พลังของคู่ต่อสู้จะลดลงครึ่งหนึ่ง แล้วส่วนที่มันลดลงไปอ่ะก็จะมาเพิ่มให้พาลีแทนโอ้โหโคตรโกงเลย และด้วยความโกงนี้เองเลยเป็นสาเหตุที่น่าจะทำให้พาลีโดนตัดบทไป ก็นะ ถ้าพาลีอยู่ช่วยพระรามทำสงครามนี่คือแบบทศกัณฐ์นี่แพ้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วอะโดยการตัดบทของพาลีเรื่องราวก็จะมีอยู่ว่า หลังจากพาลีได้รับพร พระอิศวรก็ได้ฝากให้พาลีนำนางดาราไปมอบให้สุครีพ แต่พระนารายณ์ห้ามไว้และบอกว่าถ้าทำแบบนั้นสุครีพอาจไม่ได้นางดารา พาลีจึงทำการสัตย์สาบานว่าถ้าสุครีพไม่ได้นางดารา ขอให้ตนตายด้วยศรของพระนารายณ์ และแน่นอนด้วยความเจ้าชู้ของพาลี สุครีพเลยอดเลย NTR แก และด้วยความเข้าใจผิดสุครีพก็โดนเนรเทศออกจากเมืองขีดขิน แล้วได้มาเจอกับพระรามที่เป็นอวตารของพระนารายณ์และขอให้พระรามช่วยปราบพาลีตามสัตย์สาบานที่สาบานไว้ โดยสุครีพจะอาสาล่อพาลีออกมาให้ พอได้จังหวะพระรามก็ทำการยิงศรใส่พาลี แต่พาลีรับไว้ได้ และพระนารายณ์ในร่างพระรามก็ได้ทวงสัตย์สาบานที่พาลีให้ไว้ พาลีที่จำได้จึงรู้สึกผิดและยอมให้ศรปักอกตาย เหมือนจะจบแค่นี้แต่ยังก่อน หลังพาลีตายพระอิศวรก็ได้ทำให้พาลีกลับมาเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ เพื่อเกิดเหตุร้ายจะได้ส่งพาลีไปจัดการ เลยเป็นที่มาของการต่อสู้ระหว่างพาลีกับทศกัณฐ์ครั้งที่ 3 นั่นเอง ถึงพาลีจะโกงแบบนี้ แต่ก็มีครั้งหนึ่งที่พาลีสู้แบบหืดขึ้นคอเหมือนกัน ซึ่งเป็นศึกต่อสู้ระหว่างพาลีกับทรพีนั่นเอง อีควายดำฆ่าพ่ออ่ะตัวนั้นแหละ เพราะควายตัวเนี้ยได้รับ buff จากเทวดาหลายองค์ทำให้พรของพระอิศวรไม่ได้แสดงพลังมากเท่าที่ควร คือสู้กันนาน 7 วัน 7 คืนโดยไม่ได้นอนอ่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย และในตอนท้ายพาลีก็ได้เตือนสติเหล่าเทวดาว่าไอ้ควายตัวเนี้ยมันไม่คุ้มค่าแก่การช่วยเลย เหล่าเทวดาที่รู้ตัวก็ได้ทำการเลิก buff ทรพี แล้วพาลีก็ชนะในที่สุด กว่าจะชนะนี่คือยากลำบากมาก ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงมือพาลีที่สุดแล้วล่ะ เรื่องราวความโหดของพาลีในรามเกียรติ์ก็จะประมาณนี้ครับ คราวนี้ขอพูดถึงพาลีในสื่ออื่นๆบ้าง ไม่ได้พูดหมดหรอก ขอพูด 2 เรื่องใหญ่ๆแล้วกัน อันแรกก็จากนักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์แอนิเมชันที่ดัดแปลงมาจากรามเกียรติ์และมีพาลีเป็นตัวร้ายหลักของเรื่อง แล้วพาลีในเรื่องอ่ะที่เห็นว่าเก่งมากอ่ะ เอาจริงๆนะแม่งโดน nerf เลยด้วยซ้ำโดน nerf จากวรรณคดีไปแล้วนะ คือ skill ลดพลังครึ่งหนึ่งของพาลีในนักรบมนตราเนี่ย ในเรื่องมันบอกว่ามันเป็นพลังที่ได้มาจากภูตโลหิต ถ้ากำจัดภูตโลหิตได้ไอ้พลังเนี่ยของพาลีอ่ะหายไปเลย แต่พาลีในรามเกียรติ์พลังเนี่ยมันอยู่ถาวรเลยครับ ลบไม่ได้ ก็เลยถือว่าโดน nerf แหละ แต่พาลีในเรื่องเนี้ยมันก็ถือว่าเก่งจริงครับ คือแบบขนาดรุมกันหลายคน กลุ่มพระเอกได้พลังสุดยอดมา ยังสู้พาลีไม่ได้เลย ต้องเก่งขนาดไหนอะคิดดูดิ และ 2 มาจากคลิปของช่อง pasulol อย่างคลิปรามเกียรติ์ตอนที่ 5 มนโทอยู่ไหน โดยพาลีในเรื่องนี้ก็จะเป็นลิงยักษ์ที่โผล่มาแค่แขนสองข้างกับตาดวงเดียว อนุมานได้ว่าตาบอดไปข้างหนึ่ง โดยสุครีพได้คาดเดาไว้ว่าที่พาลีเป็นแบบนี้ เพราะการทดลองของเหล่าเทวดา บอกแค่นี้ไม่รู้จะสานต่อหรือเปล่า ส่วนบทบาทคือทุบ ชก ตบทุกอย่าง ในเรื่องคือเป็นเหมือนภัยธรรมชาติอย่างหนึ่งเลยอ่ะ โอ้โคตรโหดอ่ะ และเป็นลิงที่ตัวใหญ่ที่สุดในเมืองขีดขินด้วย แต่ท้ายที่สุดแล้วคลิปนี้ MVP คือสุครีพครับ
อีเหี้ย
ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกับพาลีกันบ้าง ชอบกันไหม ก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ และถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ